บ้านไหนเครื่องดูดควันเขรอะขนาดนี้ คลิปนี้มีเคล็ดลับทำความสะอาดมาแนะนำค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ อ๋อหากะละมังใหญ่ๆมาแช่ตัวถาดของเครื่องกรองควันด้วยนะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ อื้อหือ เหนียวมากๆ อันเนี้ยแม้แต่ใช้น้ำยาล้างจานแล้วก็สกอตไบรท์ขัดเนี่ยก็ไม่ออกนะคะ ดูดิ เหนียวติดมือมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือต้มน้ำให้เดือด พอเดือดเสร็จก็ยกออกจากเตานะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะยกไปเทราดเลยนะ บนตัวถาดของเครื่องกรองควันที่เราถอดออกมาวางไว้ในกะละมังนะคะ ถ้าที่บ้านมีกะละมังใหญ่ก็แนะนำว่าให้เอาใหญ่จะได้นอนราบไปเลยนะ อันนี้คือใหญ่ที่สุดในบ้านละ เห็นไหมคะ พอเราเทลงไปมันมีความหลุดแบบอยู่ๆก็หลุดได้เลยอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็เทไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาแปรงหรือว่าเอาสกอตไบรท์นะคะ มาช่วยขัดค่ะ จะเห็นได้ว่าคราบเนี่ยมันค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ทำกับข้าวที่บ้านเยอะมากๆ แต่ก็เนี่ยดูสิไม่ได้ทำความสะอาดมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้า มีเวลาแนะนำว่าทำไปเถอะค่ะ มันจะได้ไม่เป็นคราบเหนียวขนาดนี้นะ ซึ่งวิธีแบบนี้เลยเห็นไหมคะ น้ำเหลืองๆนี่คือออกมาแล้วนะ ถ้ามีเวลาทำไปเลยค่ะ เพื่อความสะอาดด้วย แล้วก็เพื่อให้เครื่องเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการดูดควันด้วยเนาะ ก็ฝากเคล็ดลับแม่บ้านดีๆไว้เท่านี้ค่ะ ลองทำกันดูนะ